ปีนี้เพิ่ม2น้องใหม่2อ,อันดับโลก18ชาติศึกวอลเล่บอลหญิงเนชั่นลีก2025การแข่งขันวอลเล่บอลหญิงเนชั่นลีก2025วิวอลเล์บอลเนชั่นลีก2025ที่เตรียมเปิดฉากจะจัดขึ้นระหว่างวันที่4มิถุนายนวันที่27กรกฎาคม2568โดยในครั้งนี้สหพันธ์วอลเล่บอลน,นานาชาติ FIVB จะมีการเพิ่มทีมจากเดิม16ชาติขยับไปเป็น18ทีมประกอบด้วย2ทีมใหม่สาธารณรัฐเช็กแชมป์ชาเลนเจอร์ลีก2024และเบลเยียมที่จบรายการด้วยอันดับ4แต่มีอันดับโลกดีที่สุดในบรรดาทุกทีมจึงได้สิทธิ์เลื่อนชั้นซึ่งก่อนการแข่งขันฝ่ายจัดได้มีการประกาศอันดับโลกใหม่ปรากฏว่าแชมป์เก่าอิตาลียังคงครองเบอร์หนึ่งของโลกส่วนทัพนักตบลูกยางสาวไทยยังคงอยู่อันดับที่13ของโลกด้วยการมี194.91คะแนน ส่วนในระดับทวีปยังคงรั้งอันดับ3ของเอเชียเป็นรองจีนเบอร์หนึ่งที่มี350.30คะแนนและญี่ปุ่นอันดับ2ของเอเชียที่มี325.18คะแนนขณะที่อันดับ4คาซักสถานมี112.89คะแนนอันดับโลกวอลเล่บอลหญิงล่าสุดของสหพันธ์วอลเล่บอลน,นานาชาติ f อฟ b อันดับ1อิตาลี4 3 7 0 3คะแนนอันดับ2 บราซิล407.09คะแนนอันดับ3สหรัฐอเมริกา362.27คะแนนอันดับ4ตุรกี352.61คะแนนอันดับ5จีน350.30คะแนนอันดับ6โปรแลนด34์349.75คะแนนอันดับ7 ญี่ปุ่น325.18คะแนนอันดับ8แคนาดา284.76คะแนนอันดับ9เนเธอร์แลนด์283.99คะแนนอันดับ10เซอร์เบีย280.42คะแนนอันดับ11โดมินิกนนัน260.54คะแนนอันดับ12 เยอรมนี222.03คะแนนอันดับ13ไทย194.91คะแนนอันดับ14เบลเยียม190.98คะแนนอันดับ15สาธารณรัฐเช็ก189.61คะ18แนนอันดับ19ฝรั่งเศส157.50คะแนน อันดับ20บันแกเรียหนึ่งร้อคะแนนอันดับ35มส้าเกาหลีใต้104.61รคะแนน